เป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร แม้แต่คนที่รับความเสี่ยงได้น้อย ก็มักให้ความสำคัญกับผลตอบแทนมากเกินไป เช่นอีก 5 ปี ถ้าลงทุนในหุ้น ฉันจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ หรือลงทุนในสินทรัพย์ไหนถึงจะได้ผลตอบแทนดีที่สุด แต่ไม่เคยถามต่อเลยว่า แล้วความเสี่ยงล่ะ เสี่ยงมากน้อยแค่ไหน การลงทุนที่ดีจึงไม่ควรมองแค่ว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ แต่ควรถามตัวเองด้วยว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหน รวมถึงความเสี่ยงที่อาจทำให้ผู้ลงทุนสูญเสียเงินต้นด้วย การขาดทุนจากการลงทุนอาจส่งผลกระทบกับเงินออม เช่น เมื่อต้องจ่ายค่าเทอมลูก หรือนำเงินไปใช้ตอนใกล้เกษียณ ด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบมีเป้าหมาย ที่ให้ความสำคัญทั้งเป้าหมายผลตอบแทนและการจำกัดความเสี่ยง จะช่วยให้การลงทุนของคุณถึงเป้าหมาย ภายใต้การควบคุมความเสี่ยงที่เหมาะสม โดยการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่เหมาะสม ผ่านการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดี ตราสารตลาดเงิน หุ้น และสินทรัพย์ทางเลือก และอาจมีการลงทุนในตราสารหนี้เอกชนที่ให้ผลตอบแทนสูง และตราสารหนี้ในตลาดเกิดใหม่ได้ และด้วยการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภททั่วโลก พร้อมความสามารถในการปรับพอร์ตอย่างยืดหยุ่น ทำให้เราไม่พลาดโอกาส ในการคัดเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการลงทุน โดยการปรับเปลี่ยนการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดในแต่ละช่วงเวลา และหลีกเลี่ยงสินทรัพย์ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะปรับฐาน กองทุนหลักมีการบริหารงานโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ และมีความน่าเชื่อถือระดับโลก และด้วยกลยุทธ์การตั้งเป้าหมายการลงทุน คือคำตอบที่ช่วยสร้างโอกาสการลงทุนที่มีเสถียรภาพให้คุณได้ ช่วยเพิ่มโอกาสสร้างการเติบโตของเงินลงทุนระยะยาว และจำกัดความเสี่ยงให้คุณด้วย ลงทุนแบบมีผู้เชี่ยวชาญดูแลพอร์ตการลงทุน ช่วยให้คุณเบาใจได้ แม้มีความผันผวน พร้อมโอกาสได้รับผลตอบแทนในตลาดหลากหลายสภาวะ ผ่านกองทุน Tisco Global Smart Allocation TGSMART กองทุนที่คิดให้ครบทั้งโอกาสและความเสี่ยง กองทุนเปิด Tisco Global Smart Allocation TGSMART และกองทุนเปิด Tisco Global Smart Allocation เพื่อการเลี้ยงชีพ TGSMART RMF ลงทุนในกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลก อาทิ หุ้น ตราสารหนี้ และสินทรัพย์ทางเลือก เพื่อให้เงินลงทุนเติบโต และมีรายได้จากการลงทุนเทียบเท่ากับผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุ 3 เดือน บวก 5% ต่อปี ในช่วงระยะเวลา 3 ปีต่อเนื่อง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน ความเสี่ยง และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน RMF กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษี จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขของกองทุน กองทุนป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้